ชมพู่ อารยาดราม่าเลย หลังโพสต์ภาพคู่พิธีกรหนุ่มชื่อดัง เจอประกาศเลิกติดตาม เจอดราม่าอีกจนได้ครับ ชมพู่ อารยาเอฮาเกตครับนางเอกซุปตาคนดัง คุณแม่น้องแฝดของสายฟ้าและพายุครับ หลังไปออกรายการ โดยเจ้าตัวครับโพสต์ภาพคู่กับพิธีกรหนุ่มชื่อดัง ลงไอจีส่วนตัว มีคนเข้ามาแห่คอมเมนต์อยากดู แต่เจอดราม่ามีคนวิจารณ์ ลั่นประกาศเลิกติดตามกันเลย หลังสาวชมพู่ครับโพสต์ภาพคู่กับจอห์น วิญญูวงศ์สุรวัฒน์นักจัดรายการชื่อดังแห่ง spokedark.tv พร้อมแคปชั่นว่ามาออกรายการไรไม่รู้ไม่มีชื่อ โดยส่วนใหญ่ครับเข้ามากรี๊ดบอกชอบทั้งคู่มาก เคยดูรายการของจอห์นที่สาวชมไปออกหลายปีก่อน ชอบทัศนคติของสาวชม แถมบอกแม่ตลก รอบที่แล้วดูวนหลายรอบมาก ครั้งนี้รอดูอีก แต่ไม่วายเกิดดราม่าครับ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ประกาศเลิกติดตามสาวชมไปซะอย่างนั้นครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ้าวคงต้องเลิกติดตามซะแล้ว อีกคอมเมนต์ครับก็บอกว่าแม่แนวนี้เหรอวะ เกลียดพิธีกรว่ะ bye bye เลิกติดตามค่ะ ไม่ชอบพิธีกรคนนี้ค่ะ ชอบคุณชมแต่อีกคนไม่เป็นต้นครับ จนมีหลายคนครับเข้ามาบอกว่า ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมารายงาน อยากจะไปก็ไปเถอะจ้า ส่วนเราชอบชม งานนี้ครับเรียกได้ว่าเกิดดราม่าขึ้นมาย่อมๆเลยทีเดียว อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ